จะไปติดข้างบนให้
เอาเฮ้ย
กำลังจะไปติดขึ้นบนกำลังไปติดข้างบน
เสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่
เลยเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยดึงไม่โดนเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาเอาเอา
สวย
เออเออเออเอาอยู่
เอาอีกนี่ ฮัลโหลโอ้ยบี
อ๋อใหญ่ข้างบน
เค บี บี เค บี บี เค บี
ถอยก่อนถอยก่อนบีเคบี
จะ บอกว่าจังหวะนี้มีแต่ต้องสู้
นี่นี่น้ำมนต์
เมี่ยงปลาเผาคืออะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะควายาฮาริเซงอะไร
เบลลี่เซ็งเหรอ
เรามีอะไรอยู่ดูทำไมต้องเราอ่ะอ๋อ
จริง
เชียร์นี่ยืนตะเบะไข่เจียวไหมครับเมสัน
ทำไมต้องเราอ่ะโอ๊ย ไล่
ทำไมต้องเราอ่ะอ๋อย
ไล่ตีอยู่ เออ
อ๋อย
พูดทำเหี้ยในเวลานี้
โรงพยาบาลล้างนะ เนี่ยกูเลยเอาไอ้เหี้ย
เซบาโตเซบาโตจ้าทุกทุกคนเปิดกล่องนี้อยู่เด้อ
ผ่า
มามาเล่นนิพาโทจะรอดได้เหมือนพี่ไหม
แค่คำว่าเคย
อืมตอนนั้นผีออน
รับได้ปะรับตาได้ปะ
มันใช้ไม่ได้เหรอ
ตะปูตะปู
ผีอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้อ่ะไม่ได้เล่นนานแล้ว
โอเคฮะ
คนฟุกคนฟุกคนฟุก
ต้องลอง
โอ้โห
รอมันเลยปะตาเนี้ยเอาไง
เอาให้เอาเอาเรารีบสวดแล้วแหละ
เฮ้ยแม่งทุบแม่งทุบอยู่กลางแมปอยู่นี่อยู่นี่
ต้องมีคนฟาร์มอ่ะต้องมีของเล่นกับมันนะ มี
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเช็คล่างให้
มีตะปูอ่ะเดี๋ยวนะไม่เห็นพิธีเลยดิ
พิธีอยู่นี่แต่ว่าผมเอาตะปูมาวางแล้ว
เจอละ
โอเคฮะเดี๋ยวผมเปิดกล่องทองแล้วเดี๋ยว
โอ้ล่างล่างแม่งก็ทุบหมดแล้ว
เหลือโอเคโอเค
อุ้ยอะไรอ่ะทำไมต้องเป็นเราอ่ะอ้าย
<laughs> น้ำ
เอาไปแล้วมันไปแล้วมันทิ้งแล้ว
หมาดิหมาดิวะ ก็มาดิวะ
อยู่อยู่
แม่งสตันรัวเลยเมื่อกี้
อ๋อมันมอง
เอามาทำที่อะไรน้ำน้ำมนต์ให้กูมากินนะ
เปิดกล่องทองอยู่บนเนี้ย
เดี๋ยวจะไปพิธีถ้ามันไม่โซน อืม
ได้ทูบอ่ะ
เฮ้ยมันโอ้โหอันนี้รอบนี้ดักได้วะ
มีพิธี
เฮ้ยมันตีทีเดียวจะตายแล้วว่ะ
มีพิธีเดียว
พิธีมีตรงนี้อันนึง
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยมันตีแรงจังวะเฮียกูจะตายแล้ว กูโดนเพิ่งโดนไปทีเดียวเนี่ย
ตัวนี้ต้องการตะปู
โอ้เชีย
ไม่โดนดึงไปแล้วดึง
สวดตรงนี้
ตรงนี้ขาดตะปู
มันโซนพิธีบันไดด้านซ้าย
ตะปูอยู่ข้างล่าง
<coughs> มันโซนพิธีบันไดอ่ะ
อยู่กับใครอยู่ โอ้ยอยู่กับใคร
อยู่กับผมอยู่กับผม
โอเค
โอเค
สวดอยู่สวดอยู่
นี่ไงกล่องทอง
ใครบ้างเซฟพิธีหน่อย
ลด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 
กำลัง
เปิดกล่องทอง
ลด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 
เฮียมาปะวะมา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 ผมมาพิธี
ลดแล้วลดแล้ว
โหเราต้องแบ่งส่วนเลยอะเพราะมันเอาแต่คนทำพิธีเลย ต้องเปิดหลายพิธีแล้ว
อยู่ผมเฟส
เออ
นี่นี่เจอเจอตะปูกำลังเอากำลังเอาตะปูปักข้างบนให้
เจอทูบเจอทูบ
เชี่ยแม่งเอ้า
เฟสเฟสเฟส
อยู่นี่
ไอ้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 
โอเคพิธีข้างบนปักให้แล้ว
ไม่โดน
มาสวดได้นะครับ
มันลงไปข้างล่างมันลงไปพิธีลงบันไดระวัง
เอ
เฟส่
อ สวดไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คให้ว่าวิญญาณมันมันจะเฝ้าไหม
รับ รับโทรศัพท์หน่อย
มียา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 ติ้ม
ข้างกูสวดต่อ
ได้ใครแล้วนี่พาปะ
ใช่ใช่ที่ไปพิธี
กูว่าเคยโดน
พิธีตีกับดักตีกับดักที่บนพิธีบน
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห โดนได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาพิธีล่างตรงนี้ต่อเลยเดี๋ยวสวดตรงนี้ต่อ
มาดิวะ
ปักตะปูตรงไอ้นี่ให้
เปีย
อ่ากลางกลางแบบมีไม้เรียวสามเล่นได้
มันกลับไปมันกลับไป
กลางบนกลางบนมีไม้เรียวสามสองอันเลย
ว้า
ไอ
อู้ยาสองตีนที่พ่อแม่ให้มา
ไอกิจบน ไอไอไอกิจบนบนที่มันปั่นนั่นแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ย
วิ่งกลับมาหามัน
นี่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
กด
กูเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ชิบหายแล้ว
โล
ฟาร์มของให้
เฮ้ยโอ้ my god ชิบหาย
สวดบนนะถ้าเกิดหลุดหลุดแล้วบอกนะลองสวดบนให้
รีบ
โอ้แห่งการศาสตร์แห่งการวิ่งบน
น่าจะหลุดแล้วแหละเพราะพี่พี่กิตขึ้น
น่าจะหลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กู โอ้โหอะไรวะ
อยู่กลางล่างมันอยู่กลางล่างโอเค
โอ้โหอะไรวะ
เอกกูสวด ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหายาให้
อยู่กู
บนบนบนได้หกสิบหลุดแล้วบอก
ยังยังยังไม่หลุดจุกอยู่
มีแต่ไม่เดียว ดูก่อนเลือดเต็มตอนนี้ถ้าเกิดโดนตีเหลืออะไร
ยังอยู่กับกูอยู่เลย อยู่บนอยู่บน
เอามันอยู่กลางบนมันอยู่กลางบน
ยา
โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้วระวัง
เป็นหาใครวะ
ไปกันเลย เดี๋ยวไปพิธีอื่นดีกว่าไปพิธีตรงนู้นเลย
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดแล้วบอกหลุดแล้วบอกนะ
เฮ้ยมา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 
ดุด
มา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 
ไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้โห
ที่ไม่เปิดกล่องตรงกลางไว้อะ
อ่า
นี่ไงกำลังเปิดกล่องกลางล่างให้อยู่เนี่ย
โดนฟรีอ้าวดึงไม่โดน
เดี๋ยวดู
ผมมาซ้ำผมมาซ้ำให้
โอเคโอเคดึงเลยจ้า
มันมันมันคือ
ผมมาซ้ำให้
สดเลยสดเลย
คือสวดสวดปุ๊บมันเอาคนสวดเลยเว้ย
กลับมาโอ๊ยอื้อหือ ใช่เอาแต่คนสวนเลย
โอเคอยู่ข้างบนฮะ
ไอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กลับมากลับมากลับมาอยู่นี่ไม่โดน
ดึงไม่โดนโอเค ทิ้งแล้วทิ้งแล้วดึงไม่โดนทิ้งเลย
พิมพ์สดอยู่
ดูไม่ไม่ดูกูกูดูให้กูดูให้กูดูให้มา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 
เดี๋ยวใจบท โอเคโอเค นี่ไงเพื่อนอยู่ไหน อยู่ตรงกูนี่ไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสตาร์ทเสียงนั่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ยสองตีน
กำลังกำลังมาสวดที่เดิม
วิ่ง
มันเอาคนสวดมันเอาคน
ไอ้นี่ยัง เก้าเก้ายัง
มามามาอยู่กับผม
สวดเอาคนสวดตลอดเลย
เออแต่มุมนี้ไม่ค่อยสวยเป็นมุมก่อน
ดึงไม่โดนดึง
ตรงบันได
โอ้ที่เหมือนกันเลย
อยู่
แต่จากรู้
อันนี้ได้ไงอันนี้เป็นไปไม่ได้
กูเห็นคาตาเลยเมื่อกี้
เหี้ยไอ้กิจจะตายกูต้องไปช่วย
กูเห็นคาตาเลยกินไอ้เหี้ย
ไอ้กายนี่เป็นไปไม่ได้
กูเห็น
กูจะเล่นอย่างนี้กูไม่ได้แอดมิน
เต็มตาสองตาเลย
ไอ้กิจจะตายสวดไปเลยสวดไปเลยมันน่าจะเอากิจตาย
กูลงไปครึ่งรูแล้วมันจะดึงกูกลับมา
มันไม่
เอาเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่อง
เอาเลยเอาเลยสวดเลยผมผมผม
อยากเลย
support ให้เฮ้ยอยู่กับผม
อยู่
เฮ้ยมันมัน
พี่กิตเอา
กับผมอยู่กับผม
fade มัน fade มัน
ยันออกไปไว้ข้างนอก
fade มัน fade
ยันอยู่ไหน
เดี๋ยวเครื่องบน
เร็วเร็วเร็ว
มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันยังอยู่ข้างล่างอยู่มันยังอยู่ข้างล่างตรงพิธีตรงนี้
เครื่องบนกูติดเลยนะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว
ติดเลยติดเลย
มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอ้ติดไม่ได้ว่ะมันมา
ติดเลยติดเลย
มันมามันมา
แม่งเอ้ย
เย
เป็นการดึงที่เฮี้ยที่สุดตั้งแต่
้ กินหายาเดี๋ยวกูจะหายาให้
เกิดเล่นเกมเฮี้ยนี่เคยเจอมาเฮ้ย มีขี่
อยู่มันมันอยู่มันอยู่บนมันอยู่กลางบนตอนนี้มันอยู่กลางบน
โอเคโอเคโอเค
ข้างล่างเก้าเก้าข้างล่างเก้าเก้า
ปักปักเลยก็ได้นะ
ตรงนี้เก้าเก้า
เออต้อง
ข้างล่างอ่ะ
ติดเลยครับติดเลยครับ
ปักเลยใช่ปะ
พี่กิจโคตรห
โอเค
เดี๋ยว
มานนะพวกยันพวกกับดัก
เออกูแม่งเก็บทุกอย่างเลยพี่เนี่ย
อยู่กับผมอยู่กับผม
พี่มีของจุ๊บ support ทุกอย่าง
ดึงไม่โดนดึงไม่โดนดึงไม่โดนตาบอดตาบอดตาบอด
สวยงาม เอาเลยปะล่ะ
แต่ว่าต้อง
ชอบโซนอย่างเงี้ย
แต่พี่กิจเจ็บอยู่นะ
แต่ขอ
ไหนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนก็ได้
หายาก่อน
ไม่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 เอาเอางี้
ผมสวดเครื่องนี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอเครื่องไหนเก้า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 แล้วเก้าเก้าทิ้งไว้ก่อนแล้วก็หาของไว้ให้เต็มพื้นเลยแล้วก็
เนี่ย
เฟสเฟส
ติดเครื่องที่สอง
ดึงไม่โดน
สดบันได
อ๋ออยู่นี่
ตอนนี้เขา
เครื่องบันไดเป็นไงบ้างเนี่ยเก้าเก้ายัง
ตอนนี้เขาใส่ชุด
ตาบอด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 
ไม่รู้ยังยัง กูกำลังปั่นชั้นบน
เดี๋ยวไปเครื่องบันไดก่อน
ไปแล้วไปหาเครื่องข้างบน แต่ว่าข้างล่างยังข้างล่างยังข้างล่างกำลังเดินไป
เอาเลยเอาเลย
ข้างล่างข้างล่างติดแล้วข้างล่างติดแล้ว
กำลังใกล้แล้วกำลังใกล้แล้ว
โอเคจะไปติดข้างบนให้
ติด
เออเฮ้ย
กำลังจะไปติดขึ้นบนกำลังไปติดขึ้นบน
เสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่
ตู้เลยเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยดึงไม่โดนเฮ้ย
ได้เอาเอางี้นะ
ติดแล้วติดแล้ว
ผมติดให้ผมอยู่ใกล้
เครื่องแล้วติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้ว
เข้าเข้าตู้เข้าตู้แล้วให้มันเอามัน
เฮ้ยประคำสองประคำสองเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เอากลางตู้อะแล้วก็ส
โอเค
เลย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 ลงกลาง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 
ตันมัน เข้าตู้คนนึง
เว้ย
มึงตาย
เฮียเนี่ย
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปนู่น
มันหนีมันหนีขึ้นมันหนีขึ้นไปแล้ว
กลางบน โอเค
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้
ประ
อยู่กับกิจ
สัตว์เฮ้ย
คำหนึ่งอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงกลางล่าง
กิจตันให้หน่อย กิจตันให้หน่อย โอ้ย
อุ้ย
มันเปิดโล่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห
มากระตันเหมือนกัน
ตันมันสวย
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
โอ้ยโอ้
ตันแล้วตันแล้วตันแล้วเอาเอาเอา
ปาร์ตี้ สวย
เออเออเออเอาอยู่
เอานี่
เดี๋ยวหาหาน้ำมนต์ก่อน หาน้ำมนต์ก่อนสัตว์
อุ้ย
เฮ้ย พี่กิจยาอยู่ซ้ายมือพี่เออขวามือพี่
ใช่ใช่พี่ เฮียแล้วแต่พี่พี่กำลังจะไป อ้าวเฮียนี่มันแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ฮัลโหลให้โอ้ยบี
เอาใจข้างบน
เค บี บี เค บี บี เค บี
ถอยก่อนถอยก่อนบีเคบี
เฮีย เฮ้ย เอาวะจังหวะนี้มีแต่ต้องสู้
นี่นี่น้ำมนต์ อ้าว
ตาย
อ้าวเฮีย
ตาย
คืออะไรจะเอาไม้เลย
เจอหมันน้อยๆของนี่ไป
วาย
ไม
เฮ้ยดูท่ามันตายดิ
วาย
่ไม่นะ
วายวายเฮ้ยกูก็เคยฆ่ามาหมดแล้ว
เดี๋ยวจะโดนมันฆ่า เออว่ะคือฆ่ากับกูแล้วนี่หว่าไอ้ตัวครั้งแรก
อืม
กับหนูด้วย
อะไร
อะไรหนูก็ฆ่าคนคุก
กูเคยฆ่าคนคุกแล้ว
หนูไม่ได้ฆ่าเลยหนู
มีโทนาถ้าเกิดถ้าเกิดมีโทนาอยู่เมื่อกี้ตันโดดไหม
หนูตายก่อนไม่ใช่เหรอ
อะอะไรไม่โดนไม่โดน
<laughs>
ไอ้
ถ้าตัวนาอยู่
ไข่เจียวไหมครับ
ก็ดูนะว่าใครแต้มเยอะเนาะน้องๆหนูๆ
เอ้ย
เหี้ยคนขี้โมเลย